สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งทางด้าน YouTube ครับกระผมใจเอกหนุ่มพุทธคนบอกคนจ่าครับขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ คันนี้อยู่กับเจ้าเมกานะครับเจ้าซีรีส์ห้าร้อยสีสวยเลย สีเอฟเฟกครับ อ๋อ มาดูก่อน ทำไมสวยอย่างนี้เอามาจากอูไหนขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย ฮัลโหลครับสวัสดีครับ เซโน สวัสดีครับผม
ครับ
เอามาแต่อู่ไหนเนาะนี่เนาะรถนี่
โอ้โหครับจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
ครับ
เอามาแต่เอามาแต่ใส่จังหวัดใด
เจ้าอุบล
มีในอุบลนี่วะโอ้นะครับวันนี้เห็นเห็นสีงามเลยแวะแล้วมาเบิ่ง เห็นสีสวยนะครับ รถมาจากไหนนะ เล่นเล่นที่ไหนครับธรรมดาแล้วมาแต่แต่เพื่อใดก่อน
ผมเหรอครับ
แมน
ผมเป็นคนอำเภอนาจวยครับ
น่าจะรวย โอ้ รถนี่ทอตัวเอ็ดเหมือนกันทั้งสามคันเลยนะครับพี่น้อง ก็ เอาเรามาดูนะครับ Hino ซีรีส์ห้าร้อยนะครับนี่คือสีเอฟเฟกนะครับที่เขาเรียกกันนะครับของทีมงานอุบล เอ็น ที ดี นะครับ ทีมงาน ดินด่วนลำโดมเอา มาจากอำเภอนาจรวยนะครับ ก็ถามแล้วว่า มาจาก เอาซื้อมาจากไหนจะบอกว่าจำอูไม่ได้ครับ <laughs> นี่คือจำอูไม่ได้นะครับ ก็สีก็จะเป็นสีที่ อ่าเวลาโดนแดดนะครับโดนแดด ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง เวลาขยับไปอีกทางหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ แต่กันชนโอ้ เอา กันชน มีรอยหน่อย เครื่อง เครื่องเท่าไหร่นี่ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นี่
เทอร์โบบ่บ่เจ็ดอีกับแปดอีแล้ว
แต่ฟังเสียงหน่อยจะเป็นข้อข้อมันเร็วกว่านี่ ฟิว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 เนาะ โอ้ฟังเสียงนะครับโอ้ โอ้ทางโน้นขึ้น ไหวไม่ไหว โอ้ แต่ละคันครับ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปถามมันให้มันถอยลงไปก่อนนะครับ ก็ดูสีนะครับเอฟเฟกต์นะครับ <laughs> ติดตามชมเพราะว่ารถคันนี้สีมันสวย <laughs> จะแรงแค่ไหน รอไปชมกันนะครับว่าจะขึ้นได้แรงแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเท่าไหร่ ไม่ เจ็ด อี ก็ แปด อี ไปดูเครื่องก่อนนะครับ <laughs> ไปกลุ่มเมืองซองซองเมืองเครื่องรถเพิ่นนะครับ ติดครับแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ หินหินหิน ติดหินครับ หินมันโดนเฟืองท้าย เอารถแรงอยู่ไปเลย นี่ <laughs> แต่ไม่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยเขาเอิ้นสิเอิ้นว่าสีสีหยังครับพี่น้องนี่ สีเหลื่อมปีกแมงทับครับผู้ใดอยู่อีสานจังสีหูเด้อนะครับสำหรับปีกแมงทับก็ได้ <laughs> อันนี้สีเหลื่อมๆเลยครับ เอาถือแดดก็เป็นสีหนึ่งนะครับแล้วก็เขาห่มก็เป็นสีหนึ่งแนมทางหนึ่งก็เป็นสีหนึ่งครับหลายสีน้ำกันครับสำหรับรถคันนี้นะครับ โอ้ทีมงานอุบล เอ็น ที ดี ครับนี่แหละที่เขาบอกว่ามีรถคันหนึ่งเรียกว่าสันว่าสีแปลกๆมูอยู่นั่นนี่ผมก็เลยมาติดตามพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับพาทุกคนมาเบิ่งรถคันนี้นะครับเอาส่วนมากจะเห็นตั้งแต่ทางอื่น <laughs> เฮ็ดนะครับ สีนี้ก็เป็นสีที่เริ่มฮิตสำหรับรถดำนะครับกันมีเงินมีทองก็สิเอาไปเฮ็ดคือกันล่ะครับพี่น้องถ้าเงินทองมันเหลือนะครับกระผมใจเอกนพทนก็สิเอาไปทำการคือกันนะครับ <laughs> อยากได้อยู่รอดูนะครับจะขึ้นได้ไหมรอดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า สีสวยต้องแรงด้วยเด้อ <laughs> เห็นงานหนาฝนจังสีผ่านนะครับอูไหนไม่รู้จำไม่ได้อยู่ในเมืองอุบลนี่แหละว่าสันไม่ได้ไปเอาจังหวัดอื่นนะครับเอารอดูคนขับครับจะแรงแค่ไหนพุ่งเลยวู้ฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับไปไม่ได้โอ้รถเครื่องแห้งเลยลูกพี่รถเครื่องแห้งได้ไหมเครื่องรถไหนเนี่ยสองร้อยสิบ เจ โอ แปดวะเออ เจ็ด อี เห็นไหมฮะ เจ โอ เจ็ด อี ใส่โบมาพร้อมว้าวติโตเข้ามาเร็วครับโอ้เจอสโลเขียวครับ ไปแล้วครับ <laughs> รออีกเที่ยวหนึ่งครับเดี๋ยวรอดูอีกเที่ยวหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับ เมื่อกี้ติดลมคันนี้ผมรออยู่ตั้งนานผมก็เห็นมาครับสำหรับเจ้าสี เอ้าติดอีกแล้ว ว้า <laughs> สีเอฟเฟกต์ สีสวย แรงดี ติดลมบ่อย <laughs> บอลเลนเดอร์นะครับ <laughs> สองเที่ยวติดต่อครับ สองเที่ยวติดต่อนะครับติด โอ้ เจ โอ เจ็ด อี ครับ สองร้อยสิบแรงม้า โอ้รถเทียมนี่มีแต่คันแห้งๆครับพี่น้อง ว่าสิเป็นรถไถบ่ว่าสิเป็น รถดำครับ <laughs> สุดยอดครับ หลายๆคนก็มีความฝันว่าอยากอยากติดโบนะครับเหมือนแบบนี้ปล่อยคันเร่งเวลาไหนก็ปู้ปู้ผมก็อยากได้ครับ แต่ว่าผมไม่มีเงิน <laughs> เอาทักทายพี่น้องเด้อนะครับผู้ที่เขามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งกับฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำแน่นะครับตอนนี้มาติดตามรถดำนะครับมาติดตามรถดำ เจ้าซีรีส์ห้าร้อยนะครับซีรีส์ห้าร้อยสีเอฟเฟกต์นะครับ ตอนแรกก็รออยู่ตรงโน้นนะครับว่าทำไมไม่ไปสักทีตรงที่ขุดนะครับก็เลยมาดูตรงที่เทนะครับ พอมาถึงปุ๊บก็เอ้าติดครับติดลมอยู่ที่เทไม่ได้กลับไปครับ <laughs> แล้วก็ปล่อยไปเที่ยวนึงก็กลับมาติดเหมือนเดิมครับ เจ็ด อี ครับ common rail ใส่เทอร์โบแล้วเรียบร้อยนะครับตีกลวยด้วยเรียบร้อย เอามาลุ้นกันครับพี่น้อง <laughs> เทดินเพิ่นแล้วสิขึ้นวะ น่าจะขึ้นอยู่แหละ ติดอยู่ข้างบนขนาดนี้ สีเขามันเป็นเอฟเฟกต์มัน อ๋อดันคู่ครับ ดันคู่ดันคู่ สุดจัดครับ ไปแล้ว ไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเจ้าสีเอฟเฟกต์กับซีรีส์ห้าร้อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องเลยครับที่ติดตามในช่องอุบลดั้มซิ่งขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามรับชมคลิปนะครับ ฝากพี่น้องกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้นำในเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้กับเจ้าซีรีส์ห้าร้อยสีเอฟเฟกต์ก็จะเอาไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับอำลาพาจากพี่น้องคือเก่า ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ